ดี มาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่สหการประมูล เชียงใหม่หางดง จะมีการประมูล เร็วๆนี้อีกแล้วครับท่าน ใครสนใจรถสวยๆรถ สีนี่สุดยอดสีดำคล้ำเขียวเอ่ยขาวเอ่ย ที่สวยที่สุดก็รถสีส้มนะครับเห็นไหม นี่นะครับส้มส้มแดงแดงเขียวเขียวดำดำ รถมากๆทีนี้ มีสิทธิ์ประมูลได้ทุกคนนะครับใครสนใจก็แวะเข้ามาที่สหการ ประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับที่นี่ที่เดียว รถ ถูกถูกทั้งนั้น สามารถซื้อไปใช้กันได้เลยครับพ่อค้าแม่ค้าก็ เข้ามา ซื้อและไปขายต่อได้นะครับผม นี่สิครับสีเหลืองเหลืองสีดำสีแดงสีเทาสีดำคำสีฟ้าน้ำเงิน บอกไม่ถูกว่าเยอะจริงๆเว้ยใครน่าจะสนใจแบบไหนก็มาเนี่ยแมสร้อยห้าห้าก็มีนะครับ โอ้ยเยอะขนาดนี้ บอกได้เลยตรงที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเท่านั้น ลุงมิสเตอร์บีนแนะนำนะเพื่อนๆ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลือกกันเลยนะจ๊ะบอกให้ ซื้อที่นี้ประมูลที่นี้ นะครับทุกท่านจะต้องถูกกว่าตามร้านแน่นอน เพราะรถที่นี่ดูดิครับโอ้ยสีนี้เคยเห็นกันบ้างไหมล่ะ แม่ดำออกเลือดแมวนะครับ <laughs> เลือดแมวหรือเลือดงัวก็ไม่รู้ <laughs> เวฟร้อยยี่ห้าปลาฉลาย สวยนะเฮ้ยว่าไปสวยมากๆสีนี้เห็นไหม ไม้กิ๊กกิ๊กโอ้ยไม้ขนาดนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงดูไม้มันสิเท่าไหร่วะ โอ้โห สามพันห้าร้อยยี่สี่สิบเจ็ดจุดแปดนะครับแค่สามพันกว่าเองนะน้อง โอ้ยอะไรจะขนาดนี้ ชีละไม้ชีละไม้ชีละไม้ เข้ามาแล้วที่นี่รถสวยๆขนาดนี้นะครับอย่าลืมอย่าลืม ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะจ๊ะ มีรถอยู่ประมาณเกือบสองร้อยคันงวดนี้นะครับงวดนี้นะครับดูดิ เยอะขนาดนี้บอกได้เลยมันเยอะจริงๆ ถ้าเห็นแล้วอยากได้ก็แวะเวียนเข้ามาที่สหนะครับ เราให้บริการทุกท่านเป็นกันเอง เป็นกันเองอย่างสูงมากเป็นกันเองทุกอย่างสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ออฟฟิศ ตรงนู้นนะครับออฟฟิศอยู่ตรงนู้นนะครับนี่เห็นไหมครับนั่นแหละคือออฟฟิศนะครับ เข้าไปถามเพิ่มเติมได้เลยครับโอเค นั่นแหละครับผมคือออฟฟิศของ สหนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวจะมีรถยนต์ก็มีนะแต่ยังไม่ถึงคิวนะครับเดี๋ยวเขามีไกลๆนี่แหละ อืม ดูรถสีนี้ที่สวยขนาดนี้โอ้โหมันมีสีที่ไม่เคยเห็นเห็นมาก่อนนะดูดิ เยอะจริงๆเลยครับสีเทานั่นดูดิ ดูดิเฮ้ยดูดิ ดูดูรถวิบากรถวิบากโอ้โหเยอะขนาดนี้ ต้องไม่พลาดโอกาสดีๆกันแล้วล่ะทุกคน แนะนำเลยว่า ว่าตรงมาที่สหนะครับ ดูดิครับ โอ้โหเวปป้าก็มีนะครับ เวปป้าสวยๆอุ้ยบอกไม่ทันเลยว่าเวปป้าเนี่ยมันสวยไหม สวยขนาดนี้ สีก็สวยอ่อนนุ่มหวาน ละมุน เนี่ยเห็นไหมรถวิบากนี่ก็คือคันนี้เห็นไหม โอ้ยเยอะจริงๆนะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูสิ เป็นยังไงบ้าง <coughs> ต้องมีแบตเตอรี่นะ ไม่มีแบตเตอรี่เดียวกันไม่ได้นะ <coughs> เราจะดูคันไหนต่อดีนะ มันเยอะจนตาลายนะเพื่อนๆ แต่เข้ามาเหอะ ไม่ผิดหวังกันแน่นอนที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเนี่ยโอ้โห <coughs> พนักงานกำลังลองรถดูนะ เดี๋ยวจะหารถสวยๆนะ จะลองคันไหนดีว่าลอง อืมอยากลองคันไหนเป็นพิเศษไหม ก็มาที่สหการโอ้รถคันนี้ ติดยากไม่ยากนะตอนนี้สวยนะ ยี่ห้อของญี่ปุ่นไอ้นั่นนี่เป็นของ เยอรมันหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว้าวดูสิ มาแล้วมาอีกนะครับมีรถเยอะอย่างนี้ เห็นแล้วเป็นไง โอ้โหเวปปาตัวเก่าตัวใหม่ตัวสปาต้าเยอะมากเลยครับเวปปาสปาต้า มันเยอะจริงๆเยอะจริงๆเห็นไหม เยอะจริงๆเห็นไหมครับ อืม ดูดิ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ที่ลุงมิสเตอร์บีนแนะนำรถมันเยอะขนาดไหน สองร้อยกว่าคันไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย เห็นไหมครับ คันนี้ก็แค่สองหมื่นกว่าบาทนะสองหมื่นสองจบสองหมื่นห้าได้เนี่ย ดูดิ ดูนะ เยอะขนาดไหน เห็นไหมเยอะขนาดไหน เยอะไหมครับ ถ้าเยอะเห็นแล้วเยอะจริงๆก็แวะเวียนเข้ามากันนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับทุกคน โอเคครับ ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายลุงมิสเตอร์บินขอตัวก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข และได้รถไปใช้กันทั่วหน้าทั่วหน้ากันนะครับบ๊ายบาย อ่าขอมองหน้าลุงสักหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวจะเขาไม่เห็นเห็นหน้าอีก บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับอย่าลืมติดตามเพจติ๊กยูทูบ ติ๊กต็อกทุกช่องทางของลุงมิสเตอร์บิน อย่าลืมนะครับ YouTube นะครับ บ๊ายบาย